Anatani นมถั่วแระญี่ปุ่น ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพและคนที่แพ้นมวัวนมถั่วเหลือง ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าเราดื่มนม Anatani นมถั่วแระญี่ปุ่น เราจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าสงสัย ไปดูกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของนมถั่วแระญี่ปุ่น Anatani เริ่มแรกคุณนิพาพัฒน์ทำงานที่บริษัทส่งออกถั่วแระญี่ปุ่น และลาออกและเข้ามาทำการส่งเสริมปลูกถั่วแระญี่ปุ่น แล้วพบว่าวัตถุดิบตกสเปคค่อนข้างเยอะ จึงได้สำรวจเรื่องของคุณภาพประโยชน์ถั่วแระญี่ปุ่น พบว่ามีความมัน สีตามธรรมชาติ มีโปรตีนและแคลเซียมสูง จึงทำให้เห็นโอกาสทางการตลาด แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มนำถั่วแระจากการส่งเสริมการปลูกถั่วแระญี่ปุ่น มาแปรรูปเป็นนมถั่วแระญี่ปุ่น โดยนำถั่วแระจากส่งเสริมการปลูกเข้ามาในรูปแบบ Contract Farming คือมีปัจจัยการผลิตไปให้เกษตรกร และรับซื้อเข้ามาในราคาประกัน ทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริม และนี่คือจุดเริ่มต้นของนมถั่วแระญี่ปุ่น Anatani กลุ่มเป้าหมายเหมาะสำหรับคนทั่วไปตั้งแต่เด็กทารกไปจนถึงผู้สูงอายุ กลุ่มคนรักสุขภาพที่ต้องการโปรตีนและแคลเซียมที่ร่างกายสกัดออกมาแล้วนำมาใช้ได้เลย หรือสำหรับคนที่ออกกำลังกายและต้องการโปรตีนชดเชย เพราะมีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบสาม กรัม และคนที่เป็นเบาหวาน ความดัน แพ้นมวัว นมถั่วเหลือง